การโน้มน้าวพูดสื่อสารให้เขาได้รับประโยชน์ เป็นการพาเขาไปสู่ความสำเร็จมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างเงี้ยเขา enroll เขาจะได้ประโยชน์อะไรอะไร1 2 3 4 5นะสำคัญมากเลยเนาะ เพราะนั้น enroll มันจึงแบบว่าไง มันต้องฝึกเนาะเป็นทักษะ เพราะเป็นภาษาสื่อสารที่มันจะออกจากใจนะออกจากใจเพราะว่าอะไร การออกจากใจปั๊บมันเป็นการสื่อสาร ที่จะให้พาเขาสู่ประสบความสำเร็จให้สิ่งที่เขาจะได้รับประโยชน์สำคัญมากเลยนี่การสื่อสารสำคัญมากเพราะว่า มันต้องใช้ถึงความ การจะสื่อสาร enroll ได้เก่งนะ หนึ่งนะ มีจิตใจเมตตา มีความปรารถนาดี มีความกรุณา สำคัญมันสิ่งนี้มันต้องออกจากใจเหมือนเราจะ enroll ลูกเราเนี่ยเอาลูกเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเป็น enroll แบบนั้นเลยนะถ้าเอามาทำในธุรกิจนะมันจะได้ผลเพราะว่าหนึ่ง บรรดาที่องค์กรเรามันจับรู้สึกได้เลย ถ้าเรา enroll ลักษณะเป็นผลประโยชน์เขาจะเห็นอาการเพราะนั้น enroll ที่ดีที่สุดคือ enroll ที่ออกจากใจมีความปรารถนามีความเมตตาที่จะ ทุกสิ่งให้เขาเป็นความรักมันจะออกมาจากใจเพราะภาษา enroll จะออกใจมันไม่เหมือน enforce นะมันจะต่างนี้เพราะนั้นเป็นทักษะต้องฝึกนะฝึกตัวผู้จัดก็ฝึกเหมือนกัน ฝึกไงฝึกเวลาเราจะชวนใครก็แล้วแต่ ไปในงานงานหนึ่งสำคัญต้องขายเลย งานนี้ เพื่อนไปงานนี้นะ มีการประชุมอยู่ เช้าอยู่ตั้งแต่เช้า19 โมงไปลงทะเบียน9 โมงแล้วเที่ยงพัก มีอาหารเที่ยงให้และต่อด้วยบ่ายโมงถึง4 โมงเย็น งานนี้สมมตินะงานนี้เพื่อน8 ชั่วโมง นะถ้าเพื่อนไปงานนี้3 เดือนมันจัดครั้งหนึ่งนะเพื่อน เพื่อนไปงานนี้แค่ไปแค่วันเดียว เหมือนกับเพื่อนไปเรียน3 เดือน ย่นย่อเวลาเหลือวันเดียวเพื่อนไปวันนี้เพื่อนจะได้ครบทุกวิชาเลย ไปเรียนเอาแล้วเพื่อนเอานี้เอามาสร้างธุรกิจเพื่อน เพื่อนไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนทุกวันทุกวันทุกวัน เพื่อนไปงานนี้แค่วันเดียว เหมือนกับเพื่อนไปเรียนมาทั้ง3 เดือนเลย ประโยชน์เพื่อนจะได้เร็วขึ้นเพื่อนจะได้ไปทำธุรกิจได้เร็วขึ้นไวขึ้นไม่ต้องรอเรียนถึง3 เดือนถึงจะค่อยมา ทำธุรกิจเพื่อนไปงานนี้วันเดียวเลยเพื่อนสามารถทำงานไปเอามาต่อยอดธุรกิจได้พรุ่งนี้ได้เลยอย่างนี้เขาอยากไปไหมเนี่ย นี่คือการ enroll แล้วเขาเห็นประโยชน์โอ้ยเวลามันสั้นเนี่ยแทนที่จะไปเรียนแบบทุกวันไปนั่งฟัง ซูมวันละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงทุกวันทุกวัน มันเสียเวลาไงโอ้โหต้องฟังไปเรียน3 เดือนเนี่ยสู้ไปเรียนแค่วันนี้วันเดียว ไปงานสัมมนานี่คือการ enroll ได้นะนี่คือภาษาแบบนี้ ให้เขาเห็นว่าโอ้โหมันคุ้ม สิ่งที่เราจะต้องสื่อสารหนึ่งเขาต้องได้ประโยชน์สองแล้วมันคุ้มอ่ะ คุ้มมากเลยไม่ไปแล้วโอ้โหเสียเวลามากเลยจะเป็นการเสียโอกาสเขาอ่ะ มันเหมือนกับการพูดที่ คุณไม่ไปนี่คุณจะเสียหายอ่ะประมาณนั้นเลยนะพูดจนว่าโอ้ไม่ไปแล้วคุณจะเสียประโยชน์มีความแบบเสียหายมากเลยคุณจะช้ากว่าเขาไป3 เดือนอ่ะ คุยแบบให้คุณ ถ้าคุณไปงานนี้ปุ๊บคุณจะไปทำได้เร็วกว่าเขา3 เดือนแต่ถ้าไม่ไปวันนี้ก็ต้องไปเรียนทุกวันทุกวันวัน3 เดือนแล้วถึงจะมาสร้างธุรกิจได้ แต่ถ้าคุณไปงานนี้งานนี้งานเดียววันเดียวนะ คุณสามารถสร้างธุรกิจพรุ่งนี้ได้เลยนี่แหละ คนโอ้โหว้าวว่ะคุ้มว่ะ <laughs> เรียนแค่วันเดียวเนี่ยเรียนแค่วันเดียวออกมาทำงานได้เลยฮะเข้าใจธุรกิจทำยังไงฮะเข้าใจธุรกิจเนื้องานเป็นไงแผนการตลาดเป็นไงแผนการอะไร คุยได้หมดเลยนี่สำคัญ นี่คือการ enroll เนาะ enroll ให้เขาเห็นประโยชน์เห็นคุณค่ามีราคา ต้องไปไม่ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ฮะไปแล้วจะเสียหายต้องบอกเลยนะบางที enroll บางทีก็ต้องชี้ความอะไรไม่ไปแล้วก็เขาจะเสียอะไรสำคัญ ไปแล้วเขาจะได้อะไรนะหนึ่งนะ ไปแล้วเขาจะได้อะไร สองไม่ไปแล้วเขาจะเสียอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะช่วยในการตัดสินใจเขาเป็นไอ enroll กรณีที่เขาอิดออด มันต้องมีการฝึกไง คุยรอบแรกคุยประโยชน์เขาจะได้อะไรแล้วเสร็จแล้วคืออย่างอิดอันยัดไม่ไปอะไรเสร็จแล้ว ตอกหมุดอันที่สองทีนึงไปแล้วจะได้อะไร <laughs> ไม่ไปแล้วท่านจะเสียอะไร เขาเริ่มชั่งน้ำหนักเอ๊ะไปดีไม่ไปนี่คือ การ enroll มันเป็นทักษะที่ ของคนเศรษฐีเขาต้องทำต้องฝึก เจ้าสัวเหมือนกันฝึก